สวัสดีครับวันนี้พบเกม One Piece Bounty Rush กับผมครับ Mr.K ก็กลับมาอีกครั้งครับสำหรับเกม One Piece Bounty Rush นะครับ ก็วันนี้ครับมีกาชามาใหม่ครับ เป็นกาชาฉลอง500 วันของเกม One Piece Bounty Rush นะครับ นี่เลยกาชาฉลอง 500 วันครับ ก็โอ้เกมนี้เปิดมาได้ 500 วันแล้วครับ ก็เกือบเกือบจะ 2 ปีแล้ว ก็อีกประมาณ 4 เดือนครับ ก็จะครบรอบ 2 ปีแล้วนะครับ ก็เย่จะ 2 ปีแล้วค่อนข้างจะเป็นเกมที่เหมือนเปิดมานานแล้วนะ เหมือนเปิดมานานแล้ว แต่เพิ่งเปิดได้ไม่ถึง 2 ปีเลย ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากๆ และก็คนเล่นเยอะมากๆครับ แต่ผมค่อนข้างจะเล่นไม่เก่งมากๆ <laughs> ก็วันนี้ครับเราจะเปิดกาชากันครับ ซึ่งกาชานี้ค่อนข้างจะถูกมากๆครับ ครั้งแรก 30 เพชร ครั้งที่ 2 30 เพชร ครั้งที่ 3 30 เพชรครับ และก็ครั้งที่ 4 ครับ ฟรีครับ ครั้งที่ 4 เปิดไปเลยฟรีๆครับ และก็จะการันตีตัวละคร 4 ดาว 3 ตัวครับ โอ้ ค่อนข้างจะดีมากๆครับ เปิดฟรีแถมการันตีตัวละคร 4 ดาวตั้ง 3 ตัวเนี่ย แล้วก็กาชานี้ตัวละครหลักๆก็จะมีลูฟี่งูครับ ลูฟี่สเน็กแมนครับ ค่อนข้างจะเท่มากๆ อยากได้ เท่โคตรๆเลยลูฟี่งูเนี่ย และก็ตัวละครคู่ครับ ซึ่งผมเพิ่งรู้นะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าเกมนี้ก็มีตัวคู่ด้วย ก็คือสโมเกอร์ครับ และก็จ่าทาชิงิจังนะครับ เพิ่งรู้เหมือนกันครับว่ามีตัวคู่ น่าได้เหมือนกันแฮะ เป็นตัวคู่เนี่ย เพิ่งรู้ว่ามี <laughs> แล้วก็มีฮินะจัง อาคาคุ แล้วก็รุจิก็มีไอเจ้าคาคุเนี่ยเห็นคนใช้เยอะเหลือเกินนะ มันเก่งเหรอ ก็น่าได้น่าโดนอยู่นะ แต่เห็นคนใช้โคตรเยอะเลยคาคุเนี่ย แล้วก็คาวันดิสที่เพิ่งได้ไปในคลิปก่อนเลยครับ ผมไปลองเล่นดูแล้วก็เก่งดีนะ แล้วก็บาโทครับ บาโทผมยังไม่มีนะครับ ก็ได้ก็ดี แต่ที่หวังๆเลยก็คือตัวละครหน้าตู้ครับ คือลูฟี่งูครับ กับสโมเกอร์ and จ๋าทาชิงิจังครับ ที่หวังเลย 2 ตัวนี้ครับ ซึ่ง rate ของกาชานี้ rate ออก 4 ดาว กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย rate ออก 4 ดาวปกติครับ 5% นะครับ ซึ่งจะ rate ออก 5% 7% หรือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามครับ จะออกก็ออกเอง จะเกลือก็เกลือเองครับ <laughs> คือพวก rate เปอร์เซ็นต์พวกนี้มันไม่ค่อยเกี่ยวหรอกเนาะ อย่างเช่นเกม One Piece Treasure Cruise เนี่ย เคยมีคนกดดูไหม rate One Piece Treasure Cruise มันเท่าไหร่ rate One Piece Treasure Cruise เนี่ยมัน 0.00 เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ แต่คือมันน้อยโคตรๆเลย แต่ก็ได้ใบแดงได้ 6 ดาวใหม่ๆกันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นครับ rate ออกพวกเนี้ยผมว่าไม่เกี่ยวหรอก <laughs> ไม่เกี่ยวหรอก มันอยู่ที่ดวงครับ ดวงดีก็ได้ไป ดวงไม่ดีก็เกลือไป ซึ่งมาครั้งแรกครับ ครั้งที่หนึ่ง ขอตัวละครหน้าตู้สักตัวหนึ่งนะ ไม่ลูฟี่งูก็พวกจ่าชาชิงคู่ก็ได้ โอ้ ธงทองมาแล้ว หมายความว่าได้แน่นอน4ดาว ซึ่งไอ้เจ้าเกมเนี้ยพอผมมาลองเล่นแบบจริงจริงจังๆมา 2-3 วันเนี้ย ผมรู้สึกเลยว่าอยากได้ซ้ำๆอยากได้ตัวละครอะไรก็ได้ที่มันซ้ำๆที่เป็น4ดาวนะ4ดาวซ้ำๆเพื่อจะได้อัปเกรด4ดาวนั้นๆ ขึ้นจากเวล6 <laughs> ซ้ำจริงด้วยเว้ย <laughs> ซันจิขึ้นจากเวล60เป็นเวล100ให้ได้ ซึ่งซันจิตัวนี้ผมมีแล้วเป็นเวล70ถ้ามีเวล70แล้วตอนนี้มันน่าจะขึ้นเป็น75มั้งได้มาซ้ำเนี่ยเอาก็ดี แต่ซันจิตัวนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นมีใครเล่นเลยนะส่วนมากถ้าเล่นกันก็ไปเล่น ซันจิที่เป็นซันจิวิลสโมกกันซะมากกว่าในภาคอาร์เคก ไอแลนด์ ใบต่อไปจะมีใบสีทองสิเกมนี้ต้องพูดว่าอะไรธงสีทองจะมีธงสีทองฮะแป๊บนึงนะ <laughs> ซันจิซ้ำ2ตัวเหรอ <laughs> มารัวมากๆเลย ธงสีดำอุซบคอน ต่อไป ชังโก้ อ่ะนึกว่าหมดแล้ว โคบี้ ไอเกมนี้ผมชอบใช้ตัวละครอะไรที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ใช้กันน่ะคือตัวละครโอ้รุจิว้าวรุจิเย้ ได้รุจิแล้วโอ้ใบสีทองธงสีทองโอ้ยติดวันพีชเทเชอร์คูดธงสีทอง2ตัวเลย เย้ ได้2ตัวเลย เย้ ซันจิสีดาวเป็นเวลอะไรเวลโอ้เวล85เลยเหรออ้าวผมมีเวล80อยู่เหรอ นึกว่ามีเวล70โอเคตอนนี้ซันจิพุ่งขึ้นไปเป็น5ดาวเวล85แล้วครับ ก็ดีโอเคมาครั้งที่1ก็ถือว่าไม่เกลือแล้วครั้งที่1ครับเวลรุจิเลยครับแล้วก็ได้ซันจิซ้ำมาก็ดีจะได้เลเวลขึ้นเยอะๆโอเคครั้งที่2ครับ คือผมอยากจะเล่นตัวละครที่เห็นหลายๆคนเล่นมั่งนะคือตอนนี้ผมเล่นอะไรเล่น S เล่นหนวดขาวซึ่งส่วนมากผมจะเล่นหนวดขาวซะมากกว่า เพราะผมชอบหนวดขาวมันตีค่อนข้างจะแรงแล้วก็ถึกโคตรๆแต่ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะช้าโคตรๆเช่นเดียวกัน กว่าจะเดินทีกว่าจะง้างง้าวของมันตีสักทีนึงเนี่ย ค่อนข้างจะลีลาโคตรๆ <laughs> แต่ผมก็พยายามเล่นมันมานะ เพราะเป็นตัวละครตัวแรกเลยที่ผมเปิดได้หนวดขาวเนี่ย ก็เลยเล่นมาตลอดเลย ตัวอื่นก็ลองเล่นอยู่มั่งแหละแต่รู้สึกว่ามันไม่เข้ามืออะ กาชานี้ไม่น่าจะมีตัวละครใหม่อย่างเลลี่และก็เซงโงคูนะครับไม่น่ามีนะ อยากได้ลูฟี่อ่ะลูฟี่งูอ่ะคือผมมีลูฟี่ที่เป็นเกียร์4อยู่แล้วนะอยากได้ลูฟี่งูอ่ะ เอามายืนคู่กันคงเท่น่าดูเลยเนาะ <laughs> ไอ้เกมนี้ผมไม่ค่อยจะ ซีเรียสเรื่องความเกลือหรือไม่เกลือสักเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าเกมนี้ ตัวละครอะไรก็ได้มันก็ใช้งานได้หมดแหละอย่างเช่นครั้งนี้ก็เกลือกันไปยับยับซึ่งผมก็ไม่ซีเรียสครับเกลือหรือไม่เกลือไม่เป็นไรขอแค่เปิดสนุกสนุกก็พอ ไอ้พวกตัวละครพวกที่มันเป็นอย่างเช่นพวกโซโลอย่างเงี้ยโซโล2ดาวแบบเนี้ยถ้าอัปเกรดเต็มเวล80 90แบบนี้เอาไปเล่นได้หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจฮะถ้าใครที่เอาพวกตัวละคร2ดาวพวกนี้ที่อัปเกรดแล้วนะเอามาเล่นก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าส่วนมากเขาเอาไปเล่นกันหรือเปล่าผมจะได้เอาไปเล่นมั่งเพราะมีเยอะเหลือเกินและก็อยากลองเล่นมั่งแต่กลัวว่าเล่นแล้วคนจะ หาว่าเอาตัวละครอะไรมาเล่นเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> จะเป็นตัวถ่วงทีมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ โอ้ยซันจิ ว้าวในซันจิอาวิลสโมกแล้วครับเป็นซันจิของภาคเค้กไอแลนด์นะครับก็เย่ เย่มาแล้วซันจิ ว้าวซันจิ ผมมีแล้วเหรอเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย <laughs> ลืมเลยว่าตัวเองมีแล้ว โอ้คลิปนี้ซันจิมารัวๆเลยฮะ2ร่างเนี่ย ซันจิเกมนี้มีอีกร่างหนึ่งไหม หรือว่ามีแค่2ร่างเนี่ย และในอนาคตเนี่ยน่าจะมีซันจิ Stealth Black เข้ามาแน่ๆไอ้เจ้าเกมเนี้ยเพราะเกมนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์แท้ของทางบันไดนะครับพวกเกมพวกลิขสิทธิ์แท้อย่างนี้เข้ามาแน่นอนครับตามฉบับพวกอนิเมะเข้ามาแน่นอนครับ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ <laughs> คุ้มแล้วได้ซันจิเนี่ย นามิจังต่อไปแฟรงกี้ซูเปอร์แฟรงกี้อ๋อใช่มีแฟรงกี้ร่างเก่ากับร่าง2ปี time skip ก็มี น่าจะมีแฟรงกี้โชกุนนะที่เป็นหุ่นยนต์แฟรงกี้เลยอ่ะน่าจะมีเนาะ <laughs> คงเท่น่าดูเลย ซันจิขึ้นไปเป็นเวล70โอเคเดี๋ยวลองเล่นดูมั่งดีกว่าเวล70แล้วก็ครั้งสุดท้ายครับฟรีครับแล้วก็ครั้งนี้ก็จะการันตี ตัวละคร4ดาวถึง3ตัวด้วยกันครับคุ้มโคตรโคตรแต่ขอลูฟี่งูหรือไอ้เจ้าสโมเกอร์แอนจาทาชิงิจังสักตัวเถอะนะน่านะขอสักตัวเถอะนะอยากได้จังเลย มาเพราะตอนกาชาของลูฟี่งูมาเนี่ยผมไม่ได้เล่นเกมตอนนั้นก็เลยไม่มีโอกาสที่จะเปิดหามันแต่ครั้งนี้อยากจะได้ มา เถอะนะ ลูฟี่สเน็กแมน ตัวแรกก็วิวิจัง ไอเจ้าวิวิจังเนี่ยแต่ก่อนนู้นถ้าในฉบับมังงะของเมืองไทยอ่ะที่แปลไทยอ่ะนะจะใช้ชื่อว่าบีบี <laughs> ถ้าคนที่อ่านช่วงแรกๆของฉบับมังงะที่ออกมาเขาจะแปลว่าบีบีแต่ในช่วงหลังครับเขาได้แปลว่าวีวีตามแบบฉบับของอนิเมะ ที่ออกเสียงตามภาษาอังกฤษนะครับก็เป็นความรู้นิดนึงนะเป็นสาระนิดนึง ซึ่งคนญี่ปุ่นน่ะจะออกเสียงว่าบีบีแต่คนฝรั่งจะออกเสียงว่าวีวีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคำคำเดียวจะออกเสียงกัน2แบบคนไทยก็เลยแปลตามแบบฉบับของอนิเมะที่เป็นของอังกฤษของภาษาอังกฤษ ก็เลยเป็นตัวละครตัวเดียวที่มี2ชื่อด้วยกัน <laughs> แต่ก่อนนั้นผมก็เรียกว่าบีบีแต่พอช่วงหลังๆก็มีการเปลี่ยนแปลงไปก็เรียกว่าวีวี แค่ชื่อเดียวเนี่ยทำสับสนมากๆเลย เมาโก้ครับนกอมตะครับตัวละครตัวแรกครับที่การันตีนะครับตัวแรกเมาโก้เย่ อยากจะเล่นมานานแล้วก็เย่เวล70แล้วได้เล่นแล้ว เห็นคนเล่นเยอะนะไอ้เจ้าเมาโก้เนี่ยแฟรงกี้ <laughs> แฟรงกี้รู้สึกว่าคลิปก่อนก็ได้แฟรงกี้นะครั้งนี้น่าจะขึ้นไปเป็นเวล80แล้วมั้งแฟรงกี้เนี่ย และอีกตัวหนึ่ง คือโอ้ลูฟี่งูเย้ เย้ปิดฉากด้วยลูฟี่งูครับเย้ได้มาแล้ว แต่ถึงจะเวล60ก็เหอะแต่เท่ เท่มากๆถึงจะเวล60แต่เท่มากๆเย้โว้ คุ้มแล้ว <laughs> คุ้มแล้วกับเปิดกาชาในรอบนี้ ได้ทั้งตัวละครใหม่ๆอย่างเช่นพวกลูฟี่งูรุจิก็ได้มาใหม่และก็ตัวละครซ้ำๆที่อยากจะเล่นมานานแล้วอย่างพวกซันจิอ่ะแล้วก็มิงโก้ด้วย เมาโก้สิ เมาโก้ขึ้นเป็นเวล70แล้วเย่ จะได้เล่นเมาโก้สักทีเวล70แล้วแล้วก็ลูฟี่ ดีใจจังเลย <laughs> คุ้มค่อนข้างจะคุ้มมากๆครับกับการเปิดกาชาฉลองครบ500วันครับของเกม One Piece Bounty Rush นะครับ ขอไปดูกันหน่อยสิ ถ้ามายืนคู่กันมันจะเป็นไงนะ ยืนคู่กันได้ไหม ต้องเรียง เอาลูฟี่ งูแล้วก็ลูฟี่เกียร์สี่ เกียร์สี่เกียร์สี่อยู่ไหนเอ่ย อ้าวกดไปเลยล่ะ ลูฟี่เกียร์สี่มายืนคู่กันอ๋อไม่ได้อ๋อตัวละครตัวเดียวกันชื่อซ้ำกันยืนไม่ได้เหรอ อ๋อโอเค <laughs> ซ้ำกันไม่ได้โอเคไม่เป็นไรเนาะแต่ก็ได้แล้วทั้งลูฟี่งูทั้งลูฟี่เกียร์สี่ใส่ช่องนี้ได้ไหม อ่ะได้นะ โหเท่อะลูฟี่งูโคตรเท่เลยอะ เท่มากๆอะชอบ <laughs> นี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ